สวัสดีครับ วันนี้จะพาไปดูกล้วยไม้เหลืองจันทร์แล้วก็คืนกล้วยไม้เหลืองจันท์สู่ป่า สวัสดีครับ วันนี้จะพามาดูเหลืองจันทบูรณ์ครับ
ที่แอบไปประกวด
อันนี้เป็นไม้ป่าแท้
ไม้ป่าแท้ครับ
กอละเท่าไหร่ครับ
กอได้800ครับ
ตอนนี้800เป็นเหลืองปลอด อันนี้ เหลืองจุดก็
ราคาเดียวครับ
ราคาเดียวกัน800โอเค งั้นอุดหนุนพ่อค้า2กอ
หลานไซครับ
คุณน้องขา มัดห่อเลย2กอ ประเดิมให้หรือเปล่าเนี่ย
ไปหลายกอแล้วครับ
อ๋อไปหลายกอแล้วนะยัง
แต่มาขนเมื่อวานแล้ว
ยังกอนี้เท่าไหร่เนี่ยคุณพี่ คุณพี่ครับคุณพี่ครับ หนูจ๋ากอนี้เท่าไหร่จ๊ะ
กอนี้ เหลืองออกเหลือง จุดเนาะ
เหลืองจุด
กอนี้ขาย3,000ครับ
อ๋อกอนี้ 3,000 โอเคขอบพระคุณมากครับ ร้านนี้มีเอื้องสายโอโน่เยอะเลย เดี๋ยวจะลองสอบถามราคาดูว่ากอละเท่าไหร่
แข็งแรงแล้วแข็งแรงแล้วนะหน่อยนะ
โอ้ยหายไปหลายปีแล้ว
ได้แล้ว
ประทานโทษครับโอโน่นี่กอเท่าไหร่ครับเนี่ย
ครับ มันมีหลายราคาครับ
ที่ติดขอนพลาสติกอยู่นี่
ครับผม200ครับ
อ๋อ200 บาท
มี200 250จนกอใหญ่ครับมีกอใหญ่ก็อีกราคาหนึง
อ๋อแล้วเผือกล่ะครับ
เผือก250ครับ
อ๋อเผือก250นะ
ถึง350
ถึง350โอ้สวยมาก
ดูบรรยากาศในงานวันรักเหลืองจันทร์การขายกล้วยไม้และก็การแสดงกล้วยไม้เหลืองจันทบูรณ์และกล้วยไม้อื่นๆที่สถาบันราชมงคลจันทบุรีครับอำเภอเขาคิชกูฏก็จะมีการจัดงานทุกๆปีครับท่านผู้ชมก็ในงานก็จะมีกล้วยไม้ขายเยอะมากโดยเฉพาะเหลืองจันทร์ก็จะมีเยอะแยะแล้วก็พวกเมืองมัจฉามัจฉาเหลืองมัจฉานุโอโนเนเตอร์เยอะแยะเลยเลยครับช่วงวันกล้วยไม้บานก็พาไปชมครับท่านผู้ชมเอาเป็นว่าแต่วันนี้เนี่ยจะพาท่านผู้ชมไป ดูกล้วยไม้ต่างๆแล้วก็โดยเฉพาะเหลืองจันทร์แล้วก็จะ นำเหลืองจันทร์ไปปลูกบนต้นไม้ครับ
ไหนๆถามราคาพี่แล้วมีเหลืองจันทร์หรือเปล่าครับเนี่ย เหลืองจันทร์อย่างนี้กอเท่าไหร่ครับพี่ อันนี้กออย่างกอนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋ออันนั้นเป็นส่งไม้ส่งประกวด
อ๋อจะส่งประกวดนี่ถ้าขายกอขนาดนี้เท่าไหร่เนี่ย ไม่ใช่กอนี้ อ๋ออ่ะถามราคาขายเลย เผื่อท่านผู้ชมมาจะได้มาต้องมาต่อราคา
มี200 150 300 400 500ครับ
เอาอย่างเอาผมถามเลยกอนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
อ๋อพอนั้นแหละครับ350ครับเพราะว่าดูต้นเยอะนะ
ต้นเยอะ
ใช่ครับ
แล้วติดขอนอย่างนี้ล่ะครับ
150ถึง250ครับ
250นะครับโอเคขอบพระคุณมาก
ครับผม
ขอบพระคุณครับ
ไม่ใช่ โอซาก้าเอาไซส์200เอาไซส์
อะไรนะฮะตรงไหนเอ่ย
มันเกินอะไร
อ๋อสีเขียวใช่ไหมครับ
ท่านผู้ชมครับกล้วยไม้เหลืองจันทร์เนี่ยมันเป็นกล้วยไม้ที่ออกดอกในช่วงเดือนมกราคมกุมภามีนาแล้วก็เมษายนคลิปนี้เนี่ยผมถ่ายเมื่อเดือนกุมภาพันธ์
ตัวนั้น
2567 ที่งานวันรักเหลืองจันทร์ที่ มหาวิทยาลัยราชมงคลจันทบุรีครับซึ่งเขามีงานประกวดเหลืองจันทร์กันครับเหลืองจันทร์ที่เห็นในภาพนี้ก็จะเป็นเหลืองจันทร์จุดนะครับกลีบสีชมพูมันจะมีเหลืองจันทร์ปลอดเหลืองจันทร์จุดเหลืองจันทร์ตาเดียวเหลืองจันทร์สองตาครับก็จะมีมากมาย กล้วยไม้เหลืองจันทร์เป็นกล้วยไม้ประจำจังหวัดจันทบุรีครับ เพราะฉะนั้นที่จังหวัดจันทบุรีนะจะมีงานประกวดเหลืองจันทร์วันรักเหลืองจันทร์ทุกปีครับในช่วงวันวาเลนไทน์ เพราะในช่วงวันวาเลนไทน์เนี่ยนะครับช่วงเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยเหลืองจันทร์จะบานเยอะมากแต่มันก็ไม่แน่นอนเสมอไปนะครับบางปีมันก็เลื่อนมันขึ้นอยู่กับดินฟ้าอากาศที่จังหวัดจันทบุรีจังหวัดตราดจะมีการประกวดกล้วยไม้เหลืองจันทร์ครับ รวมทั้งที่งานพฤกษาตะวันออกจังหวัดชลบุรีก็มีการประกวดงานวันเกษตรแห่งชาติที่มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ก็มีการประกวดครับ เหลืองจันทร์เป็นกล้วยไม้ที่บานทนนานกลีบเป็นเงาวาววามกลีบแข็ง บานทนครับสีสวยงามมาก เหลืองจันทร์เป็นกล้วยไม้ที่แตกกอช้าครับ ลำกล้วยจะเป็นสายยาวโคนเล็ก ตรงกลางป่อง เป็นกระสวยเพราะฉะนั้นจึงเวลาจะปลูกเนี่ยจึงต้องห้อยตะกร้าลงเอียงๆนะครับเพราะว่าถ้าตั้งตรงแล้วมันจะรับน้ำหนักไม่ไหวโดยเฉพาะในช่วงที่มีดอก ในช่วงฤดูฝนก็จะเก็บอาหารไว้ในลำกล้วยนะครับแล้วก็พอหมดฤดูฝนนะครับกล้วยไม้เหลืองจันทร์ก็จะทิ้งใบ นะครับทิ้งใบแล้วก็ออกดอกมาเพราะฉะนั้นท่านผู้ชมครับ การที่กล้วยไม้เหลืองจันทร์ใบเหลืองแล้วทิ้งใบไม่ต้องตกใจนะครับในช่วงที่มันสิ้นฤดูฝนเพราะว่านั่นคือการเตรียมออกดอกครับ ควรหยุดการให้น้ำหรือให้น้ำลดลงนะครับ เพราะว่าถ้าไม่ลดการให้น้ำให้น้ำตลอดให้น้ำเยอะๆเนี่ยนะครับท่านผู้ชมมันจะบ้าใบไม่มีดอกครับ งานก็จะมีการประกวดกล้วยไม้เหลืองจันทร์หลายประเภทเลยทีเดียวท่านผู้ชมมีทั้งประกวดกอเล็กกอใหญ่ กล้วยเหลืองจันทร์สีชมพูเหลืองจันทร์ตาจุดเหลืองจันทร์ตาเดียว เหลืองจันทร์เป็นกล้วยไม้ที่ขยายพันธุ์ด้วยการแตกหน่อหรือตะเกียง และก็การผสมเกสร การปลูกเหลืองจันทร์ถ้ามีต้นไม้ใหญ่ในธรรมชาติก็เลียนแบบธรรมชาติโดยการนำกอของเหลืองจันทร์กลับไปปลูกบนต้นไม้โดยเฉพาะในช่วงฤดูหน้าฝนแบบนี้นะครับ ก็จะเป็นการปลูกได้ดีทีเดียวนะครับ
17 มีนาคม 2568 วันนี้จะพาเหลืองจันทร์กลับคืนสู่ป่า เหลืองจันทร์ป่าครับ แต่ว่าจะเอาคืนสู่ป่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่เหลืองจันทร์ป่า จะเอาคืนสู่ป่าเนี่ยมีทีมงานหนุ่มหล่อนี่ จะเอาเหลืองจันทร์กลับคืนสู่ป่าไป ต้องใช้ เดี๋ยว เอาต้นนี้ฮะ ต้นประดู่น้ำเนี่ย ใหญ่โตเนี่ย เดี๋ยวจะเอาขึ้นไปตรงโน้น ที่ใช้ทีมพานไพร นะ ทีมพานไพร พระเอกยุเนี่ย ตัวเอกเลยล่ะ นะ แล้วเดี๋ยวก็ประมาณโน้นแหละ มกรากุมภานะ ก็จะได้มาดูดอกกัน นี่ให้มันคืนสู่ป่า เพราะว่า เหลืองจันทร์เนี่ยมันจะเป็นไม้พื้นเมืองของจันทบุรี นี่ กลับคืนสู่ธรรมชาติ อันนี้มันเป็นประดู่น้ำเนาะ
โต๊ะสวยเลยนะโต๊ะเลย
เอาไปให้ใช่ไหม เดี๋ยวดูไปก็ได้ อยู่ยาด้วย
มีผู้เอาเหลืองจันทร์ขึ้นไปส่งด้วย
ก่อนนี้ไม่สวย
เอาไปเถอะ
ใบไม่มีมีแต่
เอาไม่เป็นไร มีก้านดอกเยอะอยู่นะ
ไม่เป็นไรนะ ใช่ใช่เดี๋ยว
ก้านมันนี่มันออกดอกไปแล้วเนี่ย
เดี๋ยวออกใหม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยว
มันจะออก
จะใส่ต้นนี้
นี่ก็ เป็นอันว่าเรียบร้อย เหลืองจันทร์ก็มาอยู่กับต้น ประดู่นี่เยอะเลย เดี๋ยวรอดูหน้าดอกนะครับ ว่ามันจะ สวยงามขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวรอให้มันจัดทรงให้เรียบร้อยก่อน
ถ้าพูดถึงอันนี้ก่อนนี้ได้
ที่เห็นในภาพนี้กอใหญ่มากครับท่านผู้ชม ช่วงนี้เนี่ยเหลืองจันทร์ก็จะเจริญเติบโตเต็มที่เพราะว่าเป็นช่วงที่ปลายฝนจะเก็บอาหารไว้ในลำกล้วย แล้วเมื่อหมดฝนก็จะทิ้งใบแล้วก็เตรียมออกดอกแล้วครับ ตอนนี้เรียกว่าท้องแก่แล้วล่ะครับ ท่านผู้ชมครับถ้าท่านสนใจกล้วยไม้พันธุ์เหลืองจันทร์ก็ติดต่อแอดไลน์เข้ามาได้นะครับ ผมมีพันธุ์แบ่งขายแบ่งจำหน่ายครับ ในช่วงที่เหลืองจันทร์ดอกบานเนี่ยนะครับ ไม่ควรจะรดน้ำให้โดนดอกนะครับ เอาเป็นว่าถ้าจะรดน้ำให้น้ำก็ให้เฉพาะที่กอนะครับ ที่โคนๆนะฮะ ไม่ควรจะให้โดนดอก เพราะว่าถ้าโดนดอกแล้วมันจะโรยเร็วครับท่านผู้ชม ถ้าทนุถนอมดีๆเนี่ยนะครับ ในช่วงที่มันดอกบานเนี่ย เอาไปห้อยไว้ไม่ให้โดนฝนไม่ให้โดนน้ำค้างเนี่ยนะครับ อาจจะบานได้ ยาวนานถึง2 เดือนเลยทีเดียวนะครับ ก็อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมในช่วงที่ เหลืองจันทร์บานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี่นะครับ ก็อย่าลืมไปชมงานประกวดวันรักเหลืองจันทร์ที่จันทบุรีครับ มหาวิทยาลัย ราชมงคลจันทบุรีครับ สำหรับคนที่รักกล้วยไม้เนี่ยรับรองว่าต้องตื่นตาตื่นใจกับกล้วยไม้เหลืองจันทร์ที่มันมีเยอะแยะมากมายกอเล็กกอใหญ่สีเหลืองไปทั้งงานเลยครับท่านผู้ชมแล้วก็เสียงจักจั่นเรไรกึกก้องเลยทีเดียว นี่ครับผมก็เอาเหลืองจันทร์กอเล็กๆเนี่ยนะครับ4กอเอามาใส่รวมกันในตะกร้าไม้สัก ขนาด8นิ้วนะครับเนี่ยก็จะได้4กอพอดีก็จะทำให้เหลืองจันทร์กลายเป็นกล้วยไม้กอใหญ่ไปเลยทีเดียวท่านผู้ชมถ้าเกิดว่าจะเลี้ยงให้มันกอใหญ่ขนาดนี้ต้องใช้เวลานานมากเอาเป็นว่าเราใช้วิธีทางลัดก็แล้วกัน ทั้ง4กอนี่มันจะดอกเหมือนกันทั้งหมดนะครับเป็นเหลืองจันทร์ตาจุดครับเพราะฉะนั้นก็เวลาออกดอกมามันก็เหมือนกันหมดแหละครับเดี๋ยวรากมันก็เกี่ยวพันกันจนกลายเป็นกอเดียวกันแล้วครับท่านผู้ชมอันนี้ก็คือเป็นการ ประหยัดพวกนี้เหลืองจันทร์พวกนี้เนี่ยนะครับพร้อมจะมีดอกแล้วครับท้องแก่หมดแล้วครับเนี่ยเมื่อรวมตะกร้ากันแล้วเนี่ยตะกร้าเล็กๆแบบนี้ครับท่านผู้ชมเนี่ยตะกร้าแบบเล็กแบบนี้ เอาไปตะกร้าเดียวก็ได้เอาไปห้อยๆไว้อย่างนี้นะครับแต่ว่าอย่างที่ผมบอกนะครับก็เอาตะกร้าเล็กๆมารวมกันเป็นตะกร้าเดียวกันนะครับอาจจะไปรวมกันในตะกร้าไม้สักหรือเอาไปรวมกันในตะกร้าพลาสติกก็ได้ครับแต่ว่าเวลารวมกันเนี่ย ก็ถอดเอาตะกร้าพลาสติกขนาด4นิ้วนี้ออกเอาแค่กาบมะพร้าวแล้วก็ไปยัดรวมกันในตะกร้าใหญ่นะครับ เอาถ่านไม้นะครับถ่านหุงข้าวเนี่ยแช่น้ำแล้วก็อัดเสริมเข้าไปท่านผู้ชมครับแต่ก่อนจะยัดลงตะกร้าเนี่ยเอาตะกร้าไม้สักไปแช่น้ำก่อนนะครับนี่ฮะตะกร้าไม้สักไปแช่น้ำก่อนแล้วก็ เอาตะกร้าเล็กๆเนี่ย ถอดเอาตะกร้าพลาสติกออกแล้วก็ ยัดรวมกันลงไปนะครับ1ตะกร้านี้ก็จะได้4กอพอดีครับท่านผู้ชมเนี่ยจะได้4กอพอดีถ้าสนใจก็แอดไลน์หรือโทรเข้ามานะครับ 0964696359 เนี่ยเมื่อรวมกันเสร็จแล้วก็จะได้ลักษณะนี้ครับ นี่มันท้องแก่หมดแล้วนะครับท่านผู้ชม เดือนกุมภาพันธ์เนี่ยมันก็จะออกดอกแล้วล่ะครับจะเห็นว่าโคนมันเล็กปลายมันยาวออกมาแบบนี้นะครับนี่4ตะกร้ารวมกันนะครับท่านผู้ชม เอาเป็นว่าเนี่ยก็เอาไปห้อยแขวนได้เลยครับท่านผู้ชมนี่ก็สวยงามทีเดียวแล้วท่านจะได้เห็นความอลังการของเหลืองจันทร์ในช่วงมกรากุมภาเดี๋ยวมันจะกลับไปแล้วมันก็จะทิ้งใบค่อยๆทิ้งใบนะครับเหลือแต่ลำกล้วยเปล่าๆแล้วก็จะแทงดอกออกมานะครับก็ เหลืองจันทบูรณ์ครับท่านผู้ชมแอดไลน์เข้ามา 0964696359 ครับ ท่านผู้ชมครับก็เชิญชวนให้ท่านผู้ชมอนุรักษ์เหลืองจันทร์หรือการปลูกเหลืองจันทร์เป็นกล้วยไม้ที่สวยงามผมมีพันธุ์แบ่งจำหน่ายครับแอดไลน์เข้ามาครับหรือโทรก็ได้นะครับ 0964696359 ครับ
ไปไหม เธออยากจะไปกับฉันไหม เดินทางให้ไกลแสนไกล มีเพียงแค่เธอกับฉัน โลกใบนี้ช่างกว้างใหญ่ ฉันอยากจะพาเธอไปด้วยกัน แค่เราสองคนเท่านั้น เธอจะว่าไง ฉันจะพาเธอเดินทางท่องเที่ยวไปไกลแสนไกล หลีกหนีความวุ่นวายที่คอยทำร้ายหัวใจ